สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการลดโลกผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย วันนี้ก็มาพบกันเราพบกันทุกวันพุธนะครับ ก็เห็นไหมครับมีสติมีสุข ผมเพิ่งเห็นเนี่ย <laughs> แต่ว่าผมมีเรื่องนิดหนึ่งคำว่ามีเนี่ยครับมีเนี่ย M E มีเนี่ย มันเป็นกรรม ของคำว่า I นะ คือ I เป็นประธานทำงานอะไรต่ออะไรแต่มีนี่ถูกเขากระทำอ่ะ ใช่ไหม คือ I hit you ผมตีคุณ แต่ you hit me คุณตีผมนะ แต่ว่าเนี่ยไม่ทราบว่าคนทำป้ายเขา หมายอย่างนี้หรือเปล่านะครับ มีสติมีสุข เขาทำเราแล้วเราก็มีสติ คือเอาหน้า อภัยให้กันเถอะ แล้วเราก็จะมีสุข <laughs> เพราะว่าเขาคงตั้งใจอย่างนี้หรือไม่ตั้งใจผมก็อธิบายให้ท่านฟังแล้วกัน มีในความเป็นมีนี่คือถูกเขากระทำนะครับ แต่ถ้าความเป็นไอเนี่ยเราทำเขาอ่ะ เห็นไหม ฝรั่งมันใช้ชื่อไอทั้งนั้นอ่ะ ไม่มีมีเลยนะครับคราวหนึ่งผมไปญี่ปุ่น เรามีไอ้เจ้าเซเว่นนะใช่ไหม ของเขาไม่เป็นเขาเซเว่นเลย เซเว่นมี เอ๊ะผมฟังแล้วทำไมว่าเซเว่นมีไม่เข้าท่านะทำไมไม่เอาเซเว่นไอ <laughs> ใช่ไหม เจ็ดฉันเนี่ยฉันเป็นผู้ทำคือต้องไอนะฉันเป็นประธาน ถ้าเจ็ดมีเนี่ยแปลว่าฉัน เป็นถูกเขากระทำแล้วบริษัทมันจะรวยแล้วเนาะ <laughs> แต่ผม ก็นึกไปอย่างนั้นนะครับอ่ะวันนี้เราเริ่มอย่างนี้เพราะว่าผมจะพูดถึงเรื่องกาแฟครับ กาแฟนี่เผอิญช่วงนี้ถ้าใครดื่มกาแฟนะ ใครดื่มกาแฟก็จะมีปัญหาแหละ เฮ้ยกาแฟมันขึ้นราคามากๆขนาดนี้นะ แต่ว่า ถ้าพวกมีกระตังน่ะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องกาแฟมันแพง มีปัญหาเรื่องกาแฟไม่มีขาย กาแฟมันขาดตลาดครับ ก็เกิดจากอะไรไม่ใช่ มันเกิดจาก ฝรั่งเขาอ่ะเขาอยากจะได้เงินเข้าประเทศเยอะๆ เขาก็เอาภาษี สินค้าเข้า พูดไปก็คืออเมริกานั่นแหละ <laughs> เขาก็ขึ้นภาษี บราซิล 50% กาแฟที่ดีมีอันดับของโลกเลยคือกาแฟที่มาจากบราซิลนี่แหละครับ แล้วบราซิลก็แทนที่จะพูดดีๆกับเขาเฮ้ยลงมาถูกหน่อยนะจะได้กินได้อะไรได้ไม่ใช่อะ บราซิลเขาบอก50% ขึ้นไปทีขึ้นไปขึ้นไปไม่เจรจาด้วยครับ แล้วก็เลิกขายกาแฟให้อเมริกาเลยครับ พอเลิกขายกาแฟให้อเมริกาอเมริกาทำไง อเมริกาก็กวาดหาซื้อกาแฟไปทั่วโลกเลย กาแฟก็แพงสิครับ โชคดีนะเมืองไทยเรามีกาแฟทำเอง <laughs> เรามีอาราบิก้าโรบัสต้าเรามีทำเอง แต่เนื่องจาก มีเขามาแย่งซื้อไง มาแย่งซื้อกาแฟไทยก็ชักขาดตลาดเหมือนกันนะ แล้ว กะปาเหมาะข้อดีนะครับคือฝรั่งบอกโอ้กาแฟอาราบิก้าไทยมันก็ยอดเหมือนกันทีนี้ครับเรามีโอกาสจะไม่มีกาแฟกินละเที่ยวนี้ เพราะเขาก็จะมาซื้อกาแฟเราไปกินหมดไง เนาะ ก็เตรียมอกเตรียมใจไว้ครับ ถ้าจะติดกาแฟก็ หางานพิเศษหาสตังค์เพิ่ม <laughs> นะ ก็ วิธีที่จะกินกาแฟประหยัดทำไง ก็คือเราอย่าไปปรุงแต่งมันสิครับ เราก็กินกาแฟอย่างที่มันเป็นกาแฟนะ คือขมปัดเลย กาแฟที่ดีคือขมนะครับ ขม ขมสักครู่หนึ่งน้ำลายออกมามันก็จะหวาน เนี่ยความอร่อยของกาแฟอยู่ตรงนี้นะครับตรงขมแล้วก็หวานนิดหน่อย แต่แล้วแต่ในอเมริกานะ เขาถือว่าเจ้ากาแฟนี่มันเป็นเบอร์รี่ ถ้ากาแฟที่ดียอดเยี่ยมของเขามันจะติดเปรี้ยวนิดหน่อย แล้วมันจะเป็นกาแฟชั้นหนึ่งของเขาอะ ความจริงไอ้เจ้ากาแฟเปรี้ยวนิดหน่อยนี่ก็คือกาแฟอาราบิก้าครับ ตัวคาเฟอีนมีน้อยกว่าโรบัสต้านะ ทำให้กินแล้วชุ่มชื่น ใจไม่สั่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่แรงมาก แต่โรบัสต้าเราที่แรงปึ๊ดเลย <laughs> ไม่ขมโทษไม่เปรี้ยวแล้วขมปึ๊ดนะ ก็แล้วไง ก็กาแฟแพง บางคนไม่ได้ติดรสกาแฟหรอกติด ไอสัดส่วนที่ปรุงเข้าไปนะ นม น้ำตาล คาราเมลอะไรต่ออะไรใส่ไปแล้วแต่งแล้วมันหอมหวานอร่อย ก็กลายเป็นว่า ติดกาแฟความจริงติดรสชาติมากกว่าเนาะ ถ้ามันแพงมากก็แน่ครับไอ้หวานหวานพวกนี้เลิกใส่หมดละกินน้อยลงเองอะครับ ก็ เราก็จะมีความสุขในการดื่มกาแฟ ก็อย่างที่ผมบอกอะ ถ้าเราแบบคนจีนสมัยก่อนเนาะโอยั่ว โอยั่วก็คือนมข้น ใส่ลงไปที่ก้น หนาหน่อย แล้วก็เอากาแฟดำใส่ข้างบน ถ้าอยากจะกินหวานมากก็คนหน่อย ถ้าอยากจะกินหวานน้อยไม่ต้องคนค่อยๆดื่มกิน กลิ่นกาแฟก็จะหอมแล้ว ไอ้ หอมของนมข้นมันก็จะลอยมาก็ พอดื่มได้เนี่ยครับอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยถ้าไปที่ภู ไปตรัง ท่านทราบไหมกาแฟอย่างนี้ตรังเขากินกับอะไร เขากินกับหมูย่างครับตอนเช้านะที่ตรังเนี่ย ไปตลาดเช้าเขาเนี่ย กาแฟหมูย่างเนี่ยโอ้ยอดเยี่ยมเลย แล้วทำไม เจ้าหมูย่างเขาอ่ะ เขาจิ้มกับซีอิ๊วหวานข้นๆนะครับ เคี้ยวกรอบๆจิบกาแฟหน่อยหนึ่ง แม่มันชื่นอกชื่นใจทำงานตอนเช้าได้กระปี้กระเป๋าเนาะ อันนี้พูดถึงสมัยก่อนที่ไปทำงานแถวตรังอะนะ <laughs> อ่ะพอพูดว่ากาแฟแพงก็ทำไมถึงพูดครับ คืออย่างนี้ ตอนนี้พวกเราต้องรู้นะกาแฟถ้าดื่มเป็นน่ะมันดื่มแล้วจะทำให้สุขภาพเราดี เดี๋ยวนี้หมอเริ่ม บอกว่าเฮ้ยถ้าดื่มกาแฟเข้าท่านะ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ว่านะอายุยังยืนอีกด้วยนะเขาเรียกว่ากาแฟดื่มแล้วมันชะลอวัย พอพูดไปถึงตรงนี้ ก็น่าจะส่งเสริม ให้ปลูกกาแฟเป็นพืชเศรษฐกิจ เพราะเรารู้ว่า กาแฟที่เราปลูกที่ภาคเหนือเนี่ย เป็นกาแฟที่ไม่ คือเรียกว่าฝรั่งมาซื้อเราทั้งภูเขาอะนะครับ ก็มาถึงว่า เรามาตามดูแล้วคนไทยล่ะ คนไทยตอนนี้เรากินกาแฟ300แก้วต่อคนต่อปีนะ คนไทยมีอายุมีคนอยู่56ล้านคน ว่างั้นนะ56ล้านคน แล้วกินกาแฟ คนละ300แก้วต่อคนต่อปี โอ้โหก็ไม่เบาใช่ไหมเราลองคูณด้วยเงินไปดูสิ ก็แปลว่า <coughs> มูลค่าตลาดกาแฟที่เรากินในตลาดประเทศไทยเนี่ย 3,000 เอ้ย 34,470 ล้านบาทเลยนะ เรากินกาแฟเยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วอย่างเงี้ย เราโอ้ยมันน่าจะเลิกกินพอน่าเลิกกินมันมีผลวิจัยมาเฮ้ย ประชาชนที่กินกาแฟแล้วสุขภาพดีขึ้นนะ ไม่เจ็บป่วยนะ ไม่เหมือนกับสูบบุหรี่กินเหล้านะ ก็จะต้อง ส่งเสริมเขาหน่อยไหมล่ะส่งเสริมเขาตอนนี้ก็ หน่วยงานพวกนี้เขาก็มาแล้ว <coughs> ประทานโทษครับ มาสั่งมาว่าอย่างนี้ กาแฟเนี่ย ถ้าจะให้ดีกับสุขภาพต้องเป็นกาแฟคั่วครับเอามาคั่ว แล้วบดนะ ก็มาถึงอย่างนี้ ถ้าหากเราเอากาแฟมาคั่วสารต้านอนุมูลอิสระในกาแฟ นะ ถ้าคั่วอ่อนๆเนี่ย มันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะเลย เยอะเลย แต่ทีนี้คั่วอ่อนมันก็ไม่หอมอะเนาะ ถ้าคั่วเข้ม สารอนุมูลอิสระอาจจะลดลงนิดหน่อยแต่มันก็จะหอมกาแฟเนาะ ไอ้หอมกาแฟคือหอมกาแฟไหม้ <laughs> ว่าจริงๆอะนะ แล้ว <coughs> ทีนี้ ฤทธิ์การต่อต้านการอักเสบนะคนเราเนี่ยมันจะมีการอักเสบทั้งวันทั้งวันแหละ กาแฟช่วยยับยั้งได้นะครับ แล้วก็ ตัวกาแฟเนี่ยนะถ้าเรารับประทานดีๆรับกาแฟดำอะนะ มันจะลดการเป็น มีน้ำตาลในเลือดสูงน้อยลงอะเนาะ แล้วลดไขมันในเลือดด้วยนะเจ้ากาแฟเนี่ยนะครับ เจ้ากาแฟเนี่ยมีส่วนทำให้เราถ่าย สบายขึ้นคือมันระบายนิดหน่อยเนาะ ก็เนี่ยก็คือ จะดื่มกาแฟไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมนะจะดีสำหรับสุขภาพ ชะลอวัยอะเนาะ อ่ะสรุปอีกทีหนึ่ง กาแฟในกาแฟมีสารตัวหนึ่งเรียกคาเฟอีนคาเฟอีนเนี่ยครับจะไปกระตุ้นประสาทส่วนกลางทำให้ตื่นตัว นะ ทำให้ความจำดีในระยะสั้นๆนะ คือเวลาเขาบอกตัวเลขมาเราพิมพ์ปุ๊บได้เลย นะ แล้วก็จะทำให้อารมณ์มี ความมีกระปรี้กระเปร่า นะสดชื่น แล้วก็มี กาแฟ ในกาแฟเนี่ยนะครับมีคลอโรเจนิก เป็นโพลีฟีนอล ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ แล้วก็ตอนนี้ก็ให้รู้ว่าสารพวกนี้ครับล้วนแล้วแต่เป็นสารที่มีประโยชน์ในกาแฟทั้งนั้นเลยเนาะ เราก็ ดื่มมันสิ <laughs> เป็นการดื่มชะลอวัย ผมก็สรุปให้ครับ กลไกในการดื่มกาแฟในการชะลอวัยนะชะลอวัยนะ หนึ่ง พอเรากินไปแล้ว สารประกอบของกาแฟมีส่วนไปกระตุ้นการทำงานของเซลล์สมอง นะครับ ไปทำให้ระบบลำไส้แข็งแรง ภูมิคุ้มกันดีขึ้น แล้วสาร กาแฟ จะไปทำให้แบคทีเรียในลำไส้ เขาสร้างสาร สื่อประสาทนะครับทำให้เรามีอารมณ์ดีนะพวกโดปามีนมันออกมานะครับ แล้วมันก็ช่วยลดการอักเสบในร่างกายเรา นะแล้วเกิด ขบวนการ ทำความสะอาดเซลล์ทำให้เรามีความสุขนะ อ่ะ ตกลงการดื่มกาแฟ นะเราก็ต้องดื่มให้มันเข้าท่าเข้าทาง ถ้าฝรั่งเดี๋ยวนี้เขากำหนดแล้วครับว่าดื่ม วันละไม่เกิน3แก้ว3แก้วก็1แก้วก็1ช้อนชาเองนะ กับน้ำ จำนวนพอเหมาะแล้วแต่ที่เราจะชง ใส่น้ำน้อยก็ขมน้ำมากก็จางหน่อยนะ อย่างนี้ก็จะมีความสุข แล้วก็มีหลักอยู่อย่างหนึ่งครับ สัก3 ทุ่มแล้วไม่ควรดื่มกาแฟ คือกาแฟนี่ตอนเราดื่มเนี่ยมันก็จะ ลดอาการง่วงของเราอยู่แล้วนะลดอาการง่วงนะ แต่หลังจากนั้นอีกสัก3 ชั่วโมง ถ้าท่านยังไม่หลับนะท่านจะหลับยากแหละ ก็แปลว่าอะไรถ้าท่านไปดื่มกาแฟตอน3 ทุ่ม แล้วสนุกสนานใหญ่เลยแต่ว่าพอ4 ทุ่มท่านไม่นอน ตอนนั้นสารเมลาโทนินมันหลั่งเพื่อจะให้เรานอน ทีนี้ท่านไม่นอน ไอเมลาโทนินเนี่ยครับเป็นสารที่มันจะไปจับกับเซลล์ประสาททำให้เรารู้สึกง่วง แล้วไง ปรากฏว่ากาแฟเนี่ยครับหน้าตามันคล้ายๆเมลาโทนิน มันไปจองที่ในประสาทก่อนแล้ว พอเมลาโทนินจะไปแตะมันไม่เข้า พอไม่เข้าร่างกายก็จะไม่ง่วง ก็กลายเป็นว่า เราดื่มกาแฟตีสัก3 ทุ่ม เราจะไปง่วงนอนตอนตี 2เลยครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเรื่องนี้นะ เป็นเรื่องที่ เป็นเหตุให้รู้ว่ามันจะทำให้นอนไม่หลับ แล้วก็จะมีปัญหากับเราแหละนะ นอกจากบางคนคิด คืนนี้จะลุยสว่างอย่างนั้นท่านก็เอาสิครับดื่มกาแฟสัก 4 ทุ่มสิเนาะ แล้วก็ไปนู่นเลย ไปนอนกันสักตี 4เลยอย่างเงี้ยอย่างนี้เรียกว่า ทำให้เป็นแต่ว่าอย่าทำประจำนะครับ มันมีผลเสียต่อร่างกายเนาะ ให้ระมัดระวังนิดนึงเจ้ากาแฟมันก็ดีของมัน แต่ส่วนประกอบของกาแฟที่ทำให้สุขภาพไม่ดีเลย ก็คือการเติมนมข้นเข้าไปเติมน้ำตาลไปอีก2 ช้อนอะไรต่ออะไรไอ้พวกนี้ครับ ล้วนแล้วจะทำให้ พิษจากของหวานมัน ทำให้มีปัญหากับเรา นะ พอมาถึงว่า แล้วเรายังไงอีกล่ะ ตอนนี้ก็มีการ ปรับปรุงให้กาแฟมีประโยชน์มากขึ้น อันนี้ก็พวกฝรั่งแหละมันเป็นคนคิดขึ้นมาเราก็ตามเขาหน่อยแล้วกัน อันนี้คราวที่แล้วเราพูดให้ฟังทีนึงละ ทีนี้เราก็มาเสริมกันอีกทีหนึ่งเนาะ ว่า ถ้าอย่างนั้นก็ กินตามเขาอะนะครับ ทบทวนเมื่อ พุธนู้นเราเคยพูดทีหนึ่ง การกินกาแฟเพื่อให้ชะลอวัยนะ ก็ เมื่อกี้นี้ผมพูดแล้วใช่ไหม ในกาแฟเนี่ยมันมี คอลโลเจนิก ใช่ไหมเราก็หา สารเพิ่มมันสิครับเพิ่มมันยังไง กาแฟดำ ใส่อบเชยครับ กาแฟ1แก้วอบเชยครึ่งช้อนชา กาแฟดำหนึ่งแก้วก็คือ มีกาแฟหนึ่งช้อนชาใช่ไหม เราใส่ผงอบเชยไปครึ่งช้อน เจ้าอบเชยจะไปเพิ่ม สารต้านการอักเสบ คุมน้ำตาลในเลือด ทำให้ผิวหนังสดชื่น คือชุ่มชื้น นะ ไม่เหี่ยวย่นว่างั้นเถอะอย่างนี้ครับ แล้วก็เสร็จแล้วพอมาถึงอันที่สอง กาแฟอเมริกาโน่คือกาแฟดำเนาะ เราใส่น้ำมะพร้าวแทนน้ำเปล่า เจ้าน้ำมะพร้าวนี่มันมีอิเล็กโทรไลต์ และมีสารต้านอนุมูลอิสระ ทำให้ผลของการ ให้ผิวหนังชุ่มชื้นมันดีขึ้น นะครับน้ำมะพร้าวนะครับ นะ แล้วเสร็จแล้วมาถึงลาเต้ ลาเต้ก็ จริงๆก็คือกาแฟใส่นมอะไรนะลาเต้ แล้วก็ ใส่ขมิ้นผงเศษ1/4ช้อนอย่าใส่เยอะนะครับเพราะว่าขมิ้นมันจะกวนกลิ่นกาแฟเนาะ เอาใส่เศษ1/4ช้อน ใส่พริกไทยนิดหน่อยอย่าเยอะเดี๋ยวมันจะกลายจะกาแฟไม่ใช่กาแฟมันกลายเป็น มันเผ็ดร้อนจาก <coughs> พริกไทยนะใส่นิดหน่อย เจ้าขมิ้นเนี่ยครับ ลดการอักเสบบำรุงสมอง แล้วป้องกัน การริ้วรอยที่หน้าเนาะ นะครับ เอาละ เสร็จแล้วต่อมา ก็ กาแฟ บวกอะไรครับ บวกกับผงโกโก้ โกโก้จริงๆเลยนะโกโก้ดำก็ได้1ช้อนชา ไอเนี่ยไอโกโก้เนี่ยจะไปเพิ่มฟลาโวนอยด์ มันจะไปบำรุงหัวใจและผิวพรรณนะ ทีนี้ มาถึงไอ้ผลิตภัณฑ์ที่โอ้ยขายกันจังเลยคอลลาเจนนะฮะ คอลลาเจนเราก็ ไม่ต้องไปซื้ออย่างอื่นมันจะแพงแล้วก็ซื้อคอลลาเจนผงมาเลยไม่ต้องปรุงแต่งอะไรทั้งนั้นแหละ ใส่1ช้อนคนกับกาแฟดำดื่มเลย การดื่มอย่างนี้เจ้าคอลลาเจนจะไปช่วยบำรุงผิว บำรุงข้อต่อ ผมเล็บต่างๆรวมทั้ง เพิ่มประสิทธิภาพของอนุมูลอิสระของกาแฟเนาะ อันที่3นั่นไม่ใช่3อัน ต่อไปก็คือ กาแฟดำร้อน ใส่ขิงครับเอาผงขิงก็ได้นะ ถ้าไม่มีก็ ขิงนั่นแหละ <laughs> ซอยใส่เข้าไป ถ้าดื่มผสมกับกาแฟขิงจะช่วยการหมุนเวียนของโลหิต ต้านการอักเสบ ทำให้ร่างกายอบอุ่นและที่จริงๆ ป้องกันกรดไหลย้อน ขับลม กาแฟดำกับขิงเนี่ยผมเคยใช้ไม่ใช่ใช้ผมใช้ตอนที่ เกิดหงุดหงิดแน่นท้อง เนี่ยอย่างนี้ได้เลยนะครับอย่างดีเลย แต่ว่าจำอีกนิดหนึ่งดื่มกาแฟ ถ้าหากจะไปใส่น้ำตาลอย่าเลยเนาะน้อยๆหน่อยเนาะ หรือเอาหน้า จะไม่ไหวเอาเป็นน้ำผึ้งแทนเนาะ น้ำผึ้งแท้แทน ก็จะดีครับ แล้วนม เดี๋ยวนี้ฝรั่งไม่ค่อยแนะนำให้กินนมวัวเนาะ เขาก็ใช้นมแอลมอนด์ของฝรั่งแต่ของเราเนาะ เอาก็ เจ้าน้ำเต้าหู้แหละใช้ได้นะครับ ก็อย่าดื่มเกินวันละ3แก้วก็จะพอดีพอดีเลย นะตกลงเนี่ย ก็มาวันนี้มาทบทวนเรื่องกาแฟ ให้รู้ว่ามันเป็นสาร ต้านอนุมูลอิสระ จะอยู่อย่างดีเลยจะทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรง นะครับตอนนี้ ยังมีเวลาเหลือผมแถมนิดหนึ่งนะ อย่าลืมนะครับ เวลาเราดื่มกาแฟนะ กาแฟเนี่ยถ้าดื่มมากไปมันจะมีผลเสียอย่างนี้ครับ กาแฟเนี่ยมันจะไปขัดขวาง แล้วก็ไปทำลาย เชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้เล็ก นะ มันจะทำให้ เจ้าจุลินทรีย์ในลำไส้เล็กนี่เขาเรียกว่าเป็นโปรไบโอติก ที่สร้างวิตามินสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายเยอะแยะ ถ้าเรากินกาแฟเยอะไปมันไปฆ่าโปรไบโอติกเราตายหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเอาเบาๆหน่อยแล้วกันแล้วถ้าให้ปลอดภัยก็ ดื่มกาแฟหลังอาหาร คือเจ้าอาหารมันก็จะไปปนกับกาแฟมันจะลดความเข้มข้นของกาแฟลงนะ ก็ให้ระมัดระวังอย่างที่ว่านี่แหละ แล้วเราจะมีความสุขในการดื่มกาแฟ นะครับ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องนี้ครับแล้วใครที่ดื่มกาแฟแล้วใจสั่นแต่ยังอยากจะกินกาแฟทำยังไง ก็จากกาแฟ1ช้อนชาก็เหลือครึ่งช้อน ใช่ไหม แล้วถ้ามัน ไม่ไหวก็ต้องซื้อกาแฟแพง เขาเรียกว่าดีคาเฟอีนกาแฟที่เอาคาเฟอีนออกอะครับ อันนี้ผมว่ามหัศจรรย์ใจพวกเรามากเลยนะ เจ้าฝรั่งมันเอาคาเฟอีนออกมาเอาคาเฟอีนไปขาย แต่มันให้เรากินกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีน ขายแพงกว่าเดิมด้วยนะ เพราะอะไรเพราะว่ากลิ่นกาแฟอยู่อย่างเดิมแต่คาเฟอีนไม่มี ก็เอาก็เลือกเอาแต่ก็ค่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆทำนะ
เวลาครับ
ครับวันนี้ผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีครับ
KCTV คือความสุขของทุกครอบครัว